ลุงวุฒิครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังผมมาเยี่ยมใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะลูก
พ่อคะ ดูทรงแล้วเนี่ยพ่อโอเคกับพี่ตาลมากๆเลยใช่ไหมคะ
ลูกจะฟังความจริงหรือเปล่าล่ะ
เอ่อ ฟังความจริงก็ได้ค่ะ
ที่พ่อพูดดีด้วย ก็เป็นเพราะลูกนี่แหละ
นี่ พ่อพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
เริ่มตั้งแต่เข้าบ้านเลยนะ ตาลเขาเป็นผู้ชาย แต่ไม่ยอมถือของช่วยลูกเลย เดินเข้ามามือเปล่า และของที่เอามาให้พ่อเนี่ย ก็เป็นของที่พ่อซื้อให้ลูกทั้งนั้น เวลาที่พ่อคุยเรื่องค่าใช้จ่ายหลังแต่งงาน ตาลเขาก็จะเปลี่ยนเรื่องทันที บ่ายเบี่ยงความรับผิดชอบแบบนี้ ลูกคิดว่าพ่อควรจะโอเคไหม
เอ่อ พ่อคะ พี่ตาลเขา อาจจะตื่นเต้นก็ได้ค่ะ
จริงๆแล้ว พ่อไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นหรอกนะ แต่ที่สำคัญเลย ตาลเนี่ย ไม่มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง การงานมั่นคงก็ไม่มี แถมมาเจอพ่อ ความจริงใจก็ไม่มีเลย ที่พ่อทำดีด้วยวันเนี้ย ก็เพื่อลูกนะ ฟังนะ ถ้าลูกจะแต่งงานกับผู้ชายแบบเนี้ย เพราะว่า ลูกคงไม่มีความสุขหรอก
เรื่องที่พ่อพูดในวันนี้ จริงๆแล้วเพื่อนรอบข้างก็เคยพูดเตือนฉันในทำนองนี้มาโดยตลอด
นี่พวกเธอจะสั่งอะไรเพิ่มอีกไหม จะได้เช็คบิลทีเดียวเลย
ได้สิ เช็คบิลเลยก็ได้นะฉันไม่เอาอะไรละ
เออที่รัก พอดีพี่มีธุระด่วนอ่ะ เดี๋ยวพวกหนูเที่ยวต่อให้สนุกเลยนะ กลับถึงบ้านแล้วบอกพี่ด้วยนะ พี่ไปก่อนนะ
เฮ้ยออน พี่ตาลของแกเนี่ย เวลาจะเช็คบิลทีไร จะต้องติดธุระตลอดเลยอะ ฉันว่านะ เรื่องที่แกจะแต่งงานเนี่ย แกลองคิดทบทวนอีกสักหน่อยดีไหม คนแบบนี้ แกจะฝากชีวิตไว้ได้จริงๆหรอ
เออนุ้ย แกอย่าคิดมากสิ ช่วงนี้พี่ตาลเขาคงต้องใช้เงินเยอะน่ะ แกอย่าถือสาพี่ตาลเลยนะ งั้นเอาแบบนี้ละกัน เดี๋ยวมื้อนี้เนี่ยฉันเลี้ยงเอง
ออน เงินแค่นี้เนี่ย ฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะ แต่พี่ตาลของแกเนี่ย ไม่ได้ทำแบบนี้แค่ครั้งสองครั้งนะ แต่เขาทำแบบนี้ทุกครั้งเลยนะเว้ย แบบนี้มันก็ไม่ไหวนะ คนแบบนี้จะดูแลแกได้จริงๆหรอ
ออน มาที่นี่มีอะไรหรือเปล่า
พี่จ๊อบ พี่ตาลเขายังอยู่บ้านพี่ไหมอ่ะ เมื่อเช้าพี่ตาลบอกว่าเขาจะมาเที่ยวบ้านพี่อ่ะ
เออไอตาเหรอ
อืม
อ๋อ มันเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เอง เห็นว่าจะไปซื้ออะไรสักอย่างนี่แหละ
ซื้อของอะไรกัน พี่ตาลอะไม่เคยมาที่นี่เลยนะ แล้วพี่จ๊อบเนี่ยก็ชอบช่วยโกหกอยู่ตลอดเวลาเลย ฟังนะออน ผู้ชายที่ชอบโกหกแบบเนี้ย คิดให้ดีๆนะ ว่าจะคบต่อดีไหม
แก พอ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 ฉันไม่ไหวแล้วอะ
ค่ะพี่ตาล
ที่รัก ตอนนี้พี่กับแม่อยู่ที่ร้านอาหารนะ แม่พี่อยากเจอหนูอะรีบมาหาหน่อยสิ
ฮะ แต่ว่าหนูมาวิ่งกับนุ้ยอ่ะ แล้วก็ตอนนี้เหงื่อก็เต็มตัวเลย หนูขอกลับบ้านไปอาบน้ำก่อนนะ หนูไปเจอแม่พี่ครั้งแรก หนูก็อยากดูดีอ่ะ แม่พี่จะได้ชอบหนูไง
ไม่เป็นไร ไม่ต้องอาบหรอก รีบมาเลยนะ แค่นี้นะ
เอ้ยพี่ตาล
ไม่เป็นไรแก ไปอาบน้ำบ้านฉันก็ได้ บ้านฉันอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ขอบคุณนะนุ้ย
ไป แต่รอบเนี้ยฉันไม่วิ่งแล้วนะ ฉันเหนื่อยอะ
ฮัลโหลพี่ตาล ออนแต่งตัวเสร็จแล้วนะ กำลังจะไปค่ะ
ไม่ต้องมาแล้วนะ แม่พี่กลับไปแล้ว เขารอไม่ไหว
เออพี่ตาล พี่ตาล
ออน แกเป็นอะไรหรือเปล่า
คือว่าแม่พี่ตาลเขากลับไปแล้วอะแก
ออน ฉันว่าฉันมีเรื่องต้องคุยกับแกแล้วว่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่แกได้เจอกับแม่พี่ตาลเขาใช่ไหม
ใช่
ฉันคิดว่าการที่เราเจอผู้ใหญ่ครั้งแรกเนี่ย มันจะต้องมีการนัดกันก่อนนะ ไม่ใช่แบบผ่านมาพอดี แล้วก็เรียกแกไปเจอแบบเนี้ย ฉันว่าแบบนี้มันไม่ค่อยให้เกียรติแก แล้วก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับแกด้วยว่ะ
ฉันว่าพี่ตาลเขาคงไม่ทันคิดแหละมั้งแก
ออน ครอบครัวของพี่ตาเนี่ย เขาจะคิดยังไงกับแก มันขึ้นอยู่กับพี่ตาลล้วนๆเลยนะ ฉันอยากให้แกเนี่ยลองคิดดีๆนะ
พ่อคะ ก็จริงอยู่นะคะ ที่ว่าพี่ตาลอ่ะเขาอาจจะติดเล่นไปหน่อย แต่เราก็คบกันมาตั้งห้าปีแล้วนะคะพ่อ แล้วความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันก็ดีมาโดยตลอด
แล้วทำไม ตลอดเวลาห้าปี ที่พวกเธอคบกันเนี่ย ตาลเขาไม่เคยขอลูกแต่งงานเลยเหรอ แต่พอพ่อซื้อบ้านให้ลูก เขาก็มาขอลูกแต่งงาน ลูกไม่เคยสงสัยอะไรเลยเหรอ
เออคือ
ลูกอย่าเพิ่งเถียงพ่อ อย่าเพิ่งแก้ตัวแทนตาล ลูกกลับไป แล้วไปบอกตาลว่า ทางเราร้อนเงิน จะขายบ้านที่พ่อซื้อให้ และเอาไปใช้หนี้ ลองดูสิ ถ้าตาลเขาได้ยินแบบนี้ เขายังคิดอยากจะแต่งงานกับลูกอยู่ไหม
คำพูดของพ่อมันทำให้ฉันสับสน แต่ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าพี่ตาลคิดยังไง
กลับมาแล้วเหรอที่รัก เป็นไงบ้างอะครอบครัวหนูโอเคใช่ไหมที่เราจะแต่งงานกันอะ
ค่ะ
ดีเลย วางแผนเอาใจพ่อออนมาตั้งนาน ไม่เสียแรงเลยจริงๆ
เออ แต่พ่อบอกว่าตอนนี้ทางบ้านต้องการใช้เงิน น่าจะต้องขายบ้านที่พ่อซื้อให้หนูเพื่อไปใช้หนี้ เรื่องเรือนหอและค่าใช้จ่ายในงานแต่งอาจจะได้ให้ทางบ้านพี่ช่วยนิดหน่อยนะ
แล้วแบบนี้เราจะแต่งงานกันไปเพื่ออะไรเนี่ย
พี่ตาล นี่พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะ
ก็หมายความตามที่พูดนั่นแหละอยากแต่งงานขนาดนั้นก็ได้นะหนูไม่มีเรือนหอให้พี่งั้นค่าสินสอดก็คงไม่ต้องหรอกมั้งเราคบกันมาห้าปีคนที่เสียหายคือหนูนะพี่เป็นผู้ชายพี่จะหาเมียใหม่เมื่อไหร่ก็ได้แต่หนูสิเป็นผู้หญิงยิ่งอยู่ยิ่งแก่ไม่มีใครเอา
ลูกก็ได้ยินหมดแล้วนะ จะยังไงต่อคิดเองละกัน พ่อไม่อยากยุ่ง แต่เร็วๆนะ บ้านใหม่พ่อรอลูกมาตกแต่งอยู่
ที่รักพี่ขอโทษนะที่พี่พูดแบบนั้นไปคือพี่กลัวว่าออนจะไม่แต่งงานกับพี่อ่ะพี่ก็เลยพูดไปแบบไม่ได้คิดอ่ะเออพี่อธิบายได้นะ
งั้นพี่ก็อธิบายมาสิ ทุกครั้งที่ได้ยินคำว่าเช็คบิลทำไมพี่ต้องติดธุระตลอด และทุกครั้งที่หนูติดต่อพี่ไม่ได้ พี่ก็บอกว่าอยู่บ้านพี่จ๊อบ มันหมายความว่ายังไงกัน
เออที่รักพี่ขอโทษเออให้โอกาสพี่อีกสักครั้งนะนะ
หนูยังให้โอกาสพี่มา มันยังไม่มากพออีกเหรอ พี่รีบไสหัวออกไปจากบ้านหนูได้ละ แล้วเราก็เลิกกันเถอะ
ออน ไม่อะออน
หนูบอกให้ออกไปไง ออกไป ในขณะที่ทุกคนเตือนฉันว่าให้เลิก แต่ฉันก็ยังทำเป็นหูทวนลมรักเขาต่อไป แต่ที่น่าเจ็บปวดที่สุดก็คือ ในขณะที่ทุกคนคิดว่าฉันโง่ ฉันไม่เคยคิดเลย ว่าเขาก็คิดว่าฉันโง่เหมือนกัน